ขออนุญาตนะจ๊ะ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะพี่แก้ให้นิดนึงนะลูก เพิ่งกดน้องออกวันไหนจ้ะแม่
อ่าเมื่อสองวัน
โอเคค่ะ หนึ่งสอง นิดนึงนะลูกนะ จ้ะ อ่ารู้สาเหตุแล้วรู้สาเหตุแล้วลูกอ่ะโอเคจ้าเก่งมากที่มันไม่ยุบสักทีเพราะ เขาไอ้นี่นะ มันอยู่ใต้เนื้อหนูหมดเลย อ่ะ เนื้อนะพี่ อ๋อ ขออนุญาตนะลูกนะเดี๋ยวพี่ต้องเอาลงเครื่องมือนิดนึง เนี่ย แน่นตึ๊บเลย เก่งมากลูกเก่งมากอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงค่ะ เก่งแล้วลูกจะได้หายนะคะเดี๋ยวพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวคุณแม่พาไปกินของอร่อย นิดนึงนะคะตอนนี้ ติดตึ๊บ เดี๋ยวน้องจะเจ็บนาน นิดนึงนะลูกนะอันนี้อันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้นะคะ หนึ่งสอง เห็นไหมบอกแล้วว่าใหญ่กว่าอันเมื่อกี้เก่งแล้วลูกเก่งสุดๆเล็บด้านในเสียหมดแล้วค่ะเก่งมาก คุณแม่เห็นทุกขั้นตอนเนาะอ่าเนี่ยโอ้โห ถึงว่าเก่งแล้วค่ะ แล้วเก่งมากแล้วใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ อายุสิบห้าเองสิบห้าใช่ไหมลูกม
สิบห้าค่ะ
มสามก็สิบห้าเนาะ อืมเห็นไหมมันก็มันจะไม่แข็งเหมือนที่พี่กดตอนแรกเนาะที่เราก่อนตัด อ่ะพี่ขอซับหน่อยนะคะ โอเค มันก็ซับแห้งๆเลยนะเนี่ยมันก็ ที่ยัดยาเข้าไปด้านใน มันทำให้แผลหนูแห้งเร็วแล้วหนูก็ทานยาแก้อักเสบร่วมด้วยเวลาอาบน้ำหนูก็ซับเข้าไปเลย หนูอย่ากลัวเจ็บนะลูกนะซับให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาเล็บตัวนี้ออกแล้วหนูจะดีขึ้นเลยค่ะ วางเท้าลงนะจ๊ะลูกอ่าโอเค หนูก็จะได้เดินแบบว่าไม่ต้องระแวงเหมือนเราเจ็บอะไรอยู่ตลอดนะลูกนะ อ่าเปิดเทอมใส่รองเท้านักเรียนได้สบายเลยค่ะ อ่ะวางเท้านะคะเดี๋ยวพี่ทำดูนะคะ อ่าวางเท้าเลย เขียวหมดเลยเนาะตรงนั้นนะ ตอนนอนหนูปวดไหมคะ อ๋อปวด